ทุกคนเคยเห็นมนุษย์ต่างดาวหรือเอเลี่ยนบ้างหรือไม่ แล้วเอเลี่ยนเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มีลักษณะแบบไหน แล้วทำไมถึงเรียกว่าเอเลี่ยน วันนี้ช่อง Think Again มีคำตอบครับ มนุษย์ต่างดาวที่ทุกคนรู้จักในนามว่าเอเลี่ยน หรือภาษาอังกฤษที่เขียนว่า ALIEN alien ซึ่งมาจากคำภาษาลาตินที่เขียนว่า Aurus ที่มีความหมายว่า Other หรือที่แปลว่าอื่นๆ มนุษย์ต่างดาวหรือเอเลี่ยนทางวิทยาศาสตร์ ได้สมมติฐานขึ้นมาว่าเอเลี่ยนเป็นแบคทีเรียที่อยู่ในระบบสุริยะและมีทั่วทั้งเอกภพ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่นอกระบบสุริยะที่มีขนาดกว้างใหญ่ โดยนักวิทยาศาสตร์อย่างคาร์ล เซแกนและสตีเฟน ฮอว์คิงได้ออกมาบอกว่าไม่น่าที่จะเป็นไปได้สำหรับการที่จะไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ที่อื่นนอกเหนือจากโลก ซึ่งหมายความว่านักวิทยาศาสตร์สองท่านนี้จะบอกกับเราว่านอกเหนือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ที่อาศัยอยู่บนโลก ยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นที่อยู่นอกระบบสุริยะอีกมาก แล้วทำไมสิ่งมีชีวิตถึงเกิดขึ้นล่ะ ย้อนไปใน 13.8 พันล้านปีที่ผ่านมา มีการเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Big Bang อาจจะเป็นการเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากคุณสมบัติทางเคมีที่เกิดขึ้น หลังมีปรากฏการณ์ Big Bang นี้ ซึ่งเป็นการระเบิดครั้งใหญ่ของเนื้อสาร และทำให้มีการวิวัฒนาการของเอกภพ เช่น กาแล็กซี่ ระบบสุริยะ และอื่นๆอีกมากในจักรวาล ซึ่งรวมไปถึงสิ่งมีชีวิตที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างอิสระ ในทุกสถานที่ทั่วจักรวาลอีกด้วย แล้วเอเลี่ยนมีลักษณะแบบไหนกันนะ การเกิดขึ้นของลักษณะของเอเลี่ยนนั้น อาจจะเกิดจากการสมมติฐานขึ้น โดยนักวิทยาศาสตร์ หรือผู้คนที่พบเห็น และนำมาบอกต่อๆกันมา เอเลี่ยนนั้นจะมีลักษณะที่แตกต่างจากมนุษย์ เพราะการเกิดของชีวเคมีย่อมมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว ซึ่งเอเลี่ยนที่สมมติฐานขึ้นนั้นจะมีกะโหลกศีรษะ มีนิ้วมือ แต่อาจจะไม่มีหัวแม่มือ มีตา มีหู และอวัยวะรับกลิ่น ซึ่งดูเผินๆ จะมีกายภาพต่างๆเหมือนมนุษย์ แต่การทำงานของระบบเอเลี่ยนนั้น อาจจะมีความสามารถที่ดีกว่ามนุษย์หลายเท่า เช่นดวงตาของเอเลี่ยนนั้น อาจจะสามารถมองเห็นได้แบบอนาล็อก หูอาจจะได้ยินได้ไกลมาก และร่างกายของเอเลี่ยน อาจจะปรับสภาพต่อภูมิอากาศนั้นๆได้ดีกว่ามนุษย์หลายเท่า อย่างไรก็ตามลักษณะเหล่านี้อาจจะเป็นการสมมติฐานขึ้นก็ได้ จะเป็นลักษณะของเอเลี่ยนจริงๆก็ได้ ไม่มีใครรู้ เพราะยังไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนที่เจอตัวเอเลี่ยนและนำมาทดสอบหาความจริงได้เลย แต่เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2023 ที่ผ่านมา สภาเม็กซิโกได้เปิดเผยภาพฟอสซิลเอเลี่ยนที่มีอายุประมาณ1,000 ปี เปิดโชว์กลางสภาเม็กซิโก ซึ่งเป็นการเปิดเผยที่สนั่นไปทั่วโลก และเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนสงสัยว่านั่นใช่มนุษย์ต่างดาวหรือเอเลี่ยนจริงๆหรือ แต่อย่างไรก็ตาม มันมีลักษณะที่คล้ายกับการที่ได้สมมติฐานไว้ ซึ่งมีความสูงประมาณ 1 เมตร ผิวสีออกเทาๆ ศีรษะใหญ่ มีนิ้วมือข้างละ 3 นิ้วเท่านั้น รูปร่างผอม และในท้องของมันยังมีไข่ที่อาจจะใช้ในการสืบพันธุ์ได้ จนถึงตอนนี้เอเลี่ยนอาจจะมีจริงหรือไม่จริง ก็แล้วแต่คนที่จะคิดนะครับ แต่สำหรับผม ผมคิดว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง แต่แค่ไม่ได้ออกมาให้เรามนุษย์โลกเห็นจะๆต่อหน้าชัดเจนมากขนาดนั้น แต่มันก็อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลของใครของมันนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ หรือคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และไขข้อสงสัยได้ไม่มากก็น้อย ก็ฝากทุกท่านกดติดตามช่อง Thinkagain ลองคิดดูอีกทีด้วยนะครับ ถ้าทุกคนมีสิ่งที่สงสัยอยากให้ช่อง Thinkagain ได้ไขข้อสงสัยเรื่องไหน ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนของช่อง Thinkagain นะครับ สำหรับคลิปนี้ Thinkagain ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ